ก็สวัสดีนะคะ ลูกค้าวันนี้เราก็มีสินค้ามานำเสนอขายนะคะ มีแหกับจอมแหนะคะ เรามาดูแหก่อนนะคะ อันนี้เป็นแหสานมือค่ะ แหสานมือ สิบหกเสา แหสิบหกเสา นะคะ เป็นจอมดอกบัว ขนาดตา เจ็ดเซน ยาวแปดศอก แปดศอกก็คือสี่เมตรนะคะ แปดศอกก็คือสี่เมตร เป็นแหเผาค่ะ เป็นแหสิบหกเสาขนาดตา เจ็ดเซน ได้เบอร์หกเป็นแหเผานะคะ ยาวแปดศอก แปดศอกก็สี่เมตรนะคะ วางบ่าห้าตานะคะ เป็นเนื้อแหนะคะ ย้อมถ่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ ผืนนี้ ขายเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี่รวมส่งนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจอมแหค่ะ จอมแห จอมแหดอกบัวนะคะ จอมแหดอกบัวแบบนี้ สิบหกเสาค่ะ นะคะ อันนี้สิบจอมค่ะ สิบจอมสามร้อยบาทนะคะ รวมส่งนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถ ติดต่อเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด ได้เลยนะคะ สินค้ามีนะคะ มีตลอดนะคะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะ